แน่นอนต้นปีกันแล้วเนี่ยนะหลายๆคนเริ่มมีอาจจะเริ่มเรื่องราวใหม่ๆกับบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่นะและบุคคลที่จะมาเป็นไกด์ชีวิตก็หนีไม่พ้นหมอดูอีกนั่นแหละ
อืม
ไม่ว่าใครจะเชื่อหมอดูสำนักไหนอะไรก็แล้วแต่ล่าสุดมีคนดังคนรวยต่างพากันไปใช้บริการผู้ชายคนนี้มากมายนะฮะเขาบอกว่าสามารถทายใจได้แม่นยำเลย
อืม
เออ
คุณเป็นปรัชนี
โอเค
นี่ไง
เออ
ปรัชนี
ไลฟ์โค้ช
ยังไม่ได้ถามเจ้าตัวเลยว่าเขายินดี
ไลฟ์โค้ช
คุณแป๋วของ
ไหมคุณแป๋วเขา
คุณ
เรา
ยินดีไหม
แป๋ว
อ๋อโอเคยินดียินดี
ลองนะลองนะเออขำ
พร้อมไหม
ตื่นเต้นเหมือนกันปกติเป็นคนไม่ค่อยดูดวง แต่เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่แม่นเนี่ยไล่กลับบ้านเลยใช่ป่ะ
นั่นไงประตู
แน่ใจด้วยว่าจะดูให้แป๋ว
อ่า
อ่ะ
เอ
แน่ใจครับ
คุณสามารถพูดว่าถ้าแม่แม่ปุ๊บคุณต้องยืนขึ้นมาแล้วพูดว่าเลอะเทอะโน่นประตู
อ
อ่า
เปิดเลย
อ๋อแน่ใจ
เออ
ๆแนะนำไปก่อน
นะแน่ใจนะ
ทีมงานช่วยปิดประตูนิดนึงนะฮะ
โอ้โห
เราแนะนำชื่อยัง
เดี๋ยวเราจะ
อย่า
นะขอต้อนรับคุณมงคลรอดเที่ยงธรรมครับหรือหมอดูไฮโซสวัสดีฮะ
ยัง เออ
อรุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
อ่ะที่มาของคุณหมอนี่มันคือยังไงทำไม
ครับ
ทำไม
ถึงดังขนาดนี้
สถาปนาเป็นหมอดูไฮโซใครสถาปนาฮะ
เออ หมอดู
ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะผมชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเลยไม่ได้ไปไฮโซอะไรครับแต่เพียงแต่ผมได้ไปดูไฮโซเนี้ยเมื่อก่อนอยู่กับเครื่องสำอาง
ฮะ อ่า
อ๋
ครับ
on tour มันเป็นสิบปีเลยครับเครื่องสำอางหลายๆบริษัทเอ่ยชื่อได้ไหมครับเซ็นทรัลลอรีอัลเอล
อ
อืม
กาอะไร
อ่า
เออ
ว่าไป
อืม
นะครับก็เคยได้ดูคุณสุมณีคุณาเกษมด้วย
อ่า
อ๋อค่ะ
อ่า
ครับ
พอนักข่าวเขารู้อุ๊บเขาก็เอ๊ะได้ดูเนี้ยตรงเนี้ยแหละเป็นที่มาด้วย
อืม
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นพ่วงกันไปใหญ่เลย
แล้วใครเป็นคนบอกว่าคุณแม่นหรือมโนภาพเอาเอง
ผมผมผมก็ไม่สามารถจะรู้ว่าแม่นหรือเปล่าต้องต้องมาดูจ้ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมผมขอท้า ล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผม
Facebook ของคุณสุมณีคุณเกษมโดนแฮ็ก
อันนั้นน่ะที่ประกาศอยู่หน้า
อ่า
นะ
วู้ดดี้เลย
อ่าอ่าผมเลยถามคุณต่อว่าใครเป็นคนแฮ็ก
โอ้โหคำถามสุดยอดยากเลยนะครับ
ใครแฮก
เดี๋ยวให้คุณวู้ดดี้เลือกเลือกห้าใบเลยครับ
อ๋อจะตอบด้วยเหรอ
อ่าห้าใบเลยครับ
คุณคุณคุณตอบได้
ไม่อยู่ที่ไพ่ไง
อันอันนี้เกี่ยวกับเลือกปะเออ
อยู่ที่ไพ่ขึ้นมาเลยครับ
พระนู่นไงลิฟต์ไง
ลิฟต์นะ
อ๋อ
ลิฟต์ไง
อ่ะ
ยืนยัน
โอ้
เออ
ขอตอบคนนี้ได้ไหม
ห้าใบเหรอ
ห้าใบโอ้คิงดาบเลยอันนี้คือพวกคิงเนี่ยมันคือชนชั้นการเมืองเลยเนี่ย
แล้วฮะ
คิงดาบคือผู้ใหญ่คือแบบคิงไงตำรวจทหารบุคคลที่เขามี
เหรอ
power พอสมควรอ่ะ
อืม
ครับ
อ่ะบุคคลเนี้ย
แฮ็ก account คุณสุมณีคุณเกษม
ใช่พวกคิงดาบคือวิศวกรนายช่างหรืออะไรผู้ที่มีความรู้ทางด้านตรงนี้ได้
เออ
นะครับ
แบบพี่มัมก็ตอบได้
คือเป้าหมายของคิงไง
ตำรวจผู้วิอาจจะอย่างนี้มันทำก็ตอบได้
เราจะเชิญออกเลยไหม
ยังยังยังเพราะว่ายังไม่ได้นี่ปรัชนีเราอยู่นี่
โอ้ ย อ่า
อ่าคุณแป๋ว
อ่
ปรัช
คุณ
า
นี
ครับ
แป๋ว
ปัสเน่โอ
ผมอ่า
เราจะถามคุณว่า
เคอ่ะดูดู
เขาคิดอะไรอยู่
นะครับ
และชีวิตนางตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่าต้องบอก
นางจะเป็นคนตัดสินใจ
อุ้ยไม่ดีแล้วเสียเซลล์กันนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงก่อนที่จะถามเทคนิคของคุณหมอไฮโซนี่คือ
อ่า
ดูยังไงก่อน
ยังไง
ผมผม
เออ
เออ
ผมต้องขอดูลายมือเขาก่อน
อ๋อดูลายมือ
อ่า
ผมจะรู้โดยความรู้สึกโดยลายมือเนี่ยผมเห็นลายมือปุ๊บผมก็จะรู้แล้วว่าคนนี้ก็นิสัยยังไงหรือ
ก่อนนางจะต้องดู
อืม
อะไรเงี้ย
โอเค
อืมอืม
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะอ่ะลายมือครับแบมืออันนี้ผมเห็นเส้นพิเศษของเขาเขามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกับเส้นลายพระศุกร์คนนี้จะไม่ชอบเอาอะไรมาลกสมองเลยเป็นคนที่ว่าง
อืม
ดีดีดี
ทำจิตใจให้เกิดแบบสุข แล้วเป็นคนที่แบบขอมีความสุขอย่างเดียวหัวเราะฉันจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำให้คน
ปล่อยวาง ดี
entertainment ชีวิตนี้ฉันขออย่างเดียวคือฉันมีหน้าที่ทำอะไรก็ได้ขอให้คนมีความสุขและไม่ยึดติดกับอะไรเลยทั้งสิ้น
อ่า อืม
จริงหรือเปล่าฮะ
ไม่น่าเด็กหนุ่มๆชอบ
ก็ใช่ไง
อยู่แล้ว happy
นะ นั่นจริงหรือเปล่าฮะ
จริงค่ะ
ตรงเหรอฮะ
อืม
ใช่
อ่ะ
ความคิดในใจเขาอยู่ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
เลือกให้ผมห้าใบเดี๋ยวผมจะให้ดู
น่ากลัว
อ่ะยังได้อยู่นะหมอยังได้อยู่นะ
ความคิดของคุณอ้าวดนตรีมานิดหนึ่งไหม
ความ ความคิดในใจตอนนี้เลยเหรอฮะ
น่ากลัว
จ้ะ
อ่า
อยู่ที่ไพ่ขึ้นมา
ว่าตอนนี้ คุณคิดอะไรคุณอย่าหลอกตัวเองคุณอย่าหลอกนะฮะถ้าสมมติแม่นพวกเราจะเริ่มดำเนิน
เอออยู่ที่ไพ่
ความคิดเดียวหรือว่าห้าความคิด
รายการต่อ
ไม่ไม่ห้าใบนี้ผมจะตีเป็นคำคำพูดนะ
เขาบอกได้เลย
อ่า
ครับเลือกห้าใบ
โอเค
คุณเลือก
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
ได้แล้วแต่เลยครับ นะครับ
ดูคุณตื่นเต้นนะฮะ
โอ้ มีคนมาอ่านความคิดฉันอะ
คิงดาบ สิบเหรียญ
อืม
นะครับ Temperance
อ่านความคิดมันจะช่วยอะไรได้บ้าง
นะครับ
ไม่ก็ดูว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่
The Fool โอ้โห
อ๋อ
โอ้ The Fool อืม
ขอเป้า
เนี่ยเขาไม่ยึดติดเรื่องทรัพย์หรืออะไรเลยนะเขาอยากจะหาเงินมาให้เกิดกับคนมีความสุขคือเขาเสียสละเพื่อส่วนรวมครับ
อืม
อืม
เขาอยากแล้วเขาต้องทำให้ได้ด้วยคิงดาบ
อืม
โอ
สิบเหรียญ้สิบเหรียญก็คือเงินทองหรืออะไรเนี่ยพวก Temperance ก็คือเปลี่ยนแปลงแลกเปลี่ยนและ The Fool คือ
อืม
ความสุขไม่ยึดติดอ่ะ
อ๋
อืม
คือเอามาให้บรรดาให้คนอ่ะอยากได้กันเท่าไหร่นักฮะฉันจะหาให้
อ อืม เออเออ
จริงเหรอ
อ้าวจริงไหมคุณเป๋า
จะว่าไปก็ใช่นะ
<laughs>
คือ
เมื่อกี้ที่คุณคิดอยู่คือคิดอะไรตอนนี้คุณคิดอะไรอย่างนี้จริงป่ะ
ปกติเนี่ย อย่างเมื่อตะกี้เนี่ย หรือว่าตลอดเวลาที่แป๋วคิดเนี่ย แป๋วจะเป็นคนคิดเรื่องของความสุข ความสำเร็จ ทรัพย์ มูลนิธิ เลี้ยงสัตว์
อืม
หมาข้างถนน
อ๋อเหรออันนี้ไม่รู้จักว่าคุณเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ
อ๋อ
มัน
เออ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 
ไม่รู้ดิคือ คือแป๋วเป็นทรงเนี้ย
ไม่นี่คือสิ่งที่ในสมองคุณคิดอยู่
อยู่แต่เรื่องเนี้ยค่ะ
ทำประโยชน์
อยู่แป๋วจะ
อ๋อ
ทำให้คนอื่น
วนอยู่แต่เรื่องเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมครับไพ่ The Fool คือไม่ยึดติดเป็นเลขศูนย์อยู่
อืม
อ่า
แล้ว
เออเขาก็บอกเมื่อกี้นี้
อ่า
เออ
วันนั้นคุณทายคุณมดดำคุณเคยไปเจอกันแล้วครั้งนึงคุณทายว่าไงคุณทายว่าไง
<laughs> จ้ะ ผมทายว่าคุณมดดำเนี่ยตอนนั้นเขาเขาลองบอกผมอยากจะรู้เลขรายการแล้วดูให้ผมหน่อยผมตอนนี้อาจารย์แม่นจริง ผมคิดอะไรอยู่ผมก็ให้คุณมดดำเปิดไพ่เขาขึ้นมาแปดดาบเขาเบื่อเขาอยาก
อ่า อ่า
อ๋
อ่า
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ออย่า
อ่า
แล้วผมก็บอกว่าเขาต้องพาร่างมา
คือตอน
นานแล้วใช่ไหม
ทำงาน
คือไม่ใช่นานเมื่อสองก็คือมีรายการใหม่วางไว้ให้บอกว่าจะทำรายการไหนปี
เออพาร่าง
อืม
หน้าจะทำรายการไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็คือมีคนเขาแบบว่าเตรียมขึ้นรายการให้
อ่าอ่าอ่า อืม
ก็ทุกคนก็ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นเขาต้องดูเออเนี่ยเดี๋ยวมีงานใหม่ๆนะอะไรเงี้ย
อ่
เออ
ตามส
า
นี่เขาบอกว่าเบื่อ
ไตล์ อยู่ดีก็บอกคุณไม่ทำคุณไม่ทำเลยใช่ไหม น้องก็เลยมองไป ซึ่งในใจก็คืออย่างนั้นอยู่แล้วไง
เออ
เออ
ก็คือไม่เอาเลยอ่ะ
เออ
เออ
แล้วก็
เออ
เขาบอกเขาจะไปเที่ยวไง
คุณเบื่อ อยากไปเที่ยวอยากจะพักอะไร
มดดำอะ
อ๋อ
ดูเราดู
อย่างเงี้ย
เออ
คนละใบมากว่าเราคิดอะไรอยู่
เออ
อ่าได้ได้คนละใบได้ไหม
อ่า อ่า
คนละใบว่าเราคิด
คนละใบเหรอครับอ่า
สรุปคุณให้ผ่านหรือไม่ผ่านฮะ
อะไรอยู่เอาเอาคนละใบคิดอะไรอยู่
เฮ้ยผ่านผ่าน
โอเคผ่านนะ
มานะ
ไม่ผ่านนะ
โอเคโอเค
ยังไม่ต้องกลับมาต่อไป
มายุรา
คุณไม่คุณมายุรานี่กลัวการดูดวงไหมฮะ
ไม่นะ เหรอแต่มันก็ไม่ได้ดูบ่อย
อืม
ดูว่าพี่คิดอะไรอยู่
โอเค
นะครับดูนะครับใบหนึ่งดูนะครับสามเหรียญเงิน
โอเค
ทำไมน้อยจังล่ะสามเหรียญ
ความมั่นคง ไม่สามเหรียญนี่เป็นอะไรที่พิเศษนะไม่ได้
พิเศษ
อ่า
แปลความหมายว่าแย่นะคือแปลความหมายว่างานมีเต็มไปหมดพวกสามเหรียญนี่ลูกค้าเก่าสิ่งเก่าบุคคลเก่าคือ
ดี อืม
อืม
แปลความหมายว่าอันเนี้ยมั่นคงอันนี้ไม่ต้องกลัวสามเหรียญเขาเป็นไพ่พิเศษ
เออ
เหรอ
อื
คือแปลความหมายว่าคุณยังไงมีรายได้ตลอดอ่ะ
ม
อ่ะใบนี้เป็นไพ่เด่นถูกต้อง
รวย อืม
อันนี้พวกเหรียญก็คือคือเงินเงิน
คุณ
เห
ทอง
เคยดู
รอ
ดวงให้วอดอเดี๋ยวค่อยดูตอนจบแป๊บหนึ่ง
อ่า
คุณเคย
ทำไม
ดูดวงให้ดารายังไงบ้าง
เออ
อย่างอย่างหมายถึงว่าดาราคนไหนหรือว่าอะไรครับ
ฮะดาราที่คุณดูมาแล้วแบบเขาบอกว่าแม่น
อย่าง อย่างล่า โอ้โหหลายคนคุณทัศน์คุณนิ้งนี่เมื่อก่อนเมื่อก่อนสิบห้าปีเลยนะ
อืม
นู่นเลยผม
นานมันนานไปนะมันนาน
นานจัดเนาะ
นานไป
ไปนะฮะสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย
เกิดทันไหมเกิดทัน
ฮะ
เกิดทันอันนั้นข่าวลงข่าวเต็มไปหมดเลย
ไหม ยังทันอยู่ใช่ไหม
เออ
ไงก็เลยแบบไอ้ตรงนั้นอะครั้งนั้นผมก็เลยกลัวความแม่นหนีไปเลยออก
อืม
เอาอย่างนี้คุณบอกคุณแว่น
จากวงการเหมือนกัน ครับผม
เออ
ขอดูคนนี้เนี่ยแหละพูดจริง
อ่ะ
อ่ะ
ตรงๆ
ลองดู
อ่ะโอ้
เพราะฉะนั้นคุณดูซิว่าเขา
ผมคิดอะไรอยู่นะ
คิดอะไรอยู่แล้ว
อ่ะโอ้โหขอห้าใบได้ไหมละเอียดหน่อยห้าใบ
ห้าใบ
อ๋อห้าใบ
มันจะได้มีรายละเอียด
ห้าใบ
ห้าใบเลยเหรอ
โอ
ห้าใบ
้
โอ้ยวู้ดดี้มันไม่ได้ยากหรอกหยิบไพ่ห้าใบเนี่ยเร็วหนึ่ง
ขอสักนิดหนึ่ง นะครับห้าใบหนึ่งนะครับโอ้โหอัศวินดาบฉันต้องทำให้ได้โอ้กีฬาอย่างเดียวเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฉันต้องทำ
<laughs> กีฬาอย่างเดียวเลย Hangman อัศวินดาบสอง
แฮ
ไว้
เหรียญ
งแมนเนี่ยโอ้
แฮงแมนนะไอ้นี่
อ่ะเดี๋ยวฉันจะฟิตใหม่ร่างกาย
มีแฮงแมนด้วย
เออ
<laughs> ฉันจะฟิตใหม่ Hangman ฉันปวดฉันมีอะไรต่างแต่เดี๋ยวฉันจะต้องทำให้ได้อันนี้เขาคิดอย่างเดียว Hangman อัศวินดาบ King ดาบหนึ่งอ่าหนึ่งดาบเนี้ยร่างกายร่างกายอย่างเดียวเลย
อืม
นะครับเห็นไหมไพ่มันขึ้นมาอัศวินดาบคืออะไรการต่อสู้การฝ่าฟันแล้วหนึ่งดาบฉันต้องทำให้ดีฉันต้องแบบ
อืม อืม
firm อ่ะ
อ
โอ้
อืมื
ม
หรือเปล่า
ตรงหรือไม่ตรง
ตรงปะ
อ่ะ
ไม่ตรงอ่ะ
อ่ะไม่
อ่ะ
เออคิดเรื่องอะไร
ตรง
ไม่ได้แต่ผมคิดถึงพิธีกรรับเชิญที่จะมาวันพฤหัสนี้ว่าจะเป็นยัง
อะไร
อ๋อ
ไง
อุ้ยอย่างนี้เดินกลับแล้ว
พิธีกรใหม่ตื่นมาคุยเออแต่แต่แต่ยอมรับว่าเมื่อคืนนี้อาจจะคิดเรื่องสุขภาพบ้าง
เออ เออ
อ๋อโอเค
อ่
เออ
ก็เป็น
า
เออ
ไปได้
อันนี้นี่มันคิดไพ่มันขึ้นมาพร้อมกันนะ
คือมัน เออ
เออเออ
เดี๋ยวเดินกลับเลยนะเนี่ย
อ่าอ้าวยังไงก็ก็ถือว่าโอเคนะคะข
โอเค นะฮะ
อ่ะคุณว่าคุณสรุปสิคุณว่ายังไง
ำๆไป เออ
ก็โอเควันนี้คือคุณก็แบบพวกนี้มันพวกหัว
อ่ะ
เออเออ
หัวบนหัวไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วนึกออกป่ะ
นี่ถูกต้องนี่ไพ่ไพ่ไม่ขึ้นมาว่าเชื่อดวงเลยนะ
อ๋อ ไม่เชื่ออยู่แล้วต้องไอ้ปัสนีของเราเป็นคนตัดสินว่าแม่นหรือไม่แม่น
แม่นหรือเพ้อเจ้อ
แม่นหรือเลอะเทอะ
อ่า
แต่ว่าแมน
อ่า
อ่า
โอเค โอเค
อ่ะ
ไอ้แมนมันไพ่มันไออุ่นอยู่เห็นไหม
อ่านี่เดี๋ยวเรา
ให้ไออุ่น
ครับผม
ไปดูกันต่อหลังรายการ
เอาละครับและแน่นอนเนี่ยแหละฮะเรากำลังบอกว่าเนี่ยแหละครับเป็นหมอดูที่เขาหลายๆคนพูดถึงในกระแสไม่ว่าจะเป็น
ขอบคุณทั้งสองท่านนะเออ
หมอดูไฮโซหมอดูไฮโซ
โซเชียลเน็ตเวิร์ก หรืออะไรที่เขาเรียกว่าหมอดูไฮโซวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนรายการเราแล้ว
เออ
ครับ
ขอบคุณมากนะฮะขอบพระคุณมากมาก
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
คุณแป๋วขอบคุณที่แวะมาร่วมพูดคุยกับเรานะฮะ
จ้า
ตื่นมาคุย